วันนี้มาดูข่าวดีเกี่ยวกับสินเชื่อบ้าน หรือสินเชื่อเคหะ Re-Finance 0% นานถึง 9 เดือน พร้อมกับให้วงเงินกู้เพิ่ม จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างมาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ โดยล่าสุดธนาคารออมสินได้เปิดตัวสินเชื่อเคหะ Re-Finance กู้ปีนี้ผ่อนปีหน้า ไม่ต้องจ่ายทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนานถึง 9 เดือน พร้อมให้วงเงินกู้เพิ่มเติม หรือ Replus เสริมสภาพคล่องสูงสุดถึง 5 ล้านบาท เพื่อใช้จ่ายหรือปิดหนี้ดอกเบี้ยสูง ซึ่งท่านที่สนใจสามารถสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง 29 ตุลาคม ปี 2564 และสำหรับวันนี้เรามาติดตามกันต่อกับการจับตา 3 ธุรกิจยุคใหม่ที่มีอนาคต โดย SCB CIO ได้มองตลาดหุ้นพัฒนาแล้วฟื้นตัวได้ดีหลังวิกฤตโควิด แนะนำให้จับตาหุ้นกลุ่มธุรกิจ FinTech Cyber Security และ Renewable Energy and EV and Energy Storage ชี้ว่ามีปัจจัยผลักดันการเติบโตของอุตสาหกรรมในระยะยาว โดยดร.กำพล อดิเรกสมบัติ ผู้อำนวยการอาวุโส Chief Investment Office ธนาคารไทยพาณิชย์ ได้กล่าวว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและภาคธุรกิจที่แตกต่างกันกำลังจะนำไปสู่การทำนโยบายเศรษฐกิจทั้งทางด้านการเงินและการคลังที่แตกต่างกัน การดำเนินนโยบายเศรษฐกิจเริ่มมีความแตกต่างมากยิ่งขึ้น โดยประเทศในกลุ่ม Developed Markets หรือตลาดพัฒนาแล้ว เช่น สหรัฐและอังกฤษที่เริ่มส่งสัญญาณถอนคันเร่งนโยบายการเงิน โดยชะลอการเข้าซื้อพันธบัตรหรือ QE tapering และขึ้นดอกเบี้ยนโยบายตามความพร้อมของเศรษฐกิจในประเทศนั้นๆ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อ Emerging Markets ผ่านต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้น และความผันผวนของกระแสเงินทุน หรือ Fund Flow สำหรับนโยบายการคลัง และการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ผ่านมา มีต้นทุนสูง สะท้อนจากหนี้สาธารณะที่สูงขึ้นค่อนข้างเร็วในหลายประเทศ และอัตราเงินเฟ้อที่เร่งตัวสูง ที่แม้จะเป็นปัจจัยชั่วคราว แต่น่าจะใช้เวลาพอสมควรในการชะลอลง และอย่างไรก็ตาม คาดว่าการเพิ่มขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของประเทศในกลุ่มตลาดพัฒนาแล้ว ในระยะข้างหน้าจะเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรแท้จริง หรือ Real Yields จะยังอยู่ในระดับต่ำเมื่อเทียบกับในอดีต ดังนั้นผลกระทบต่อ valuation กลุ่ม Quality Growth จะอยู่ในระดับที่จัดการได้ และยังได้รับแรงหนุนจากกระแสแนวโน้มธุรกิจใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นหลังวิกฤตโควิด ทั้งนี้ความเสี่ยงหลักของหุ้นกลุ่ม Quality Growth คือผลกระทบจากการขึ้นภาษี และการเปลี่ยนแปลงของกฎเกณฑ์ภาครัฐ หรือ regulatory risk แต่คาดว่าการขึ้นภาษีของภาครัฐ เช่น ในกรณีของสหรัฐ อาจทำได้ไม่มาก เท่ากับที่ประกาศไว้ เนื่องจากการทำมาตรการโครงสร้างพื้นฐาน อาจมีการลดขนาดให้เล็กลง และสำหรับหุ้นกลุ่มอื่นๆ SCB CIO เชื่อว่าการมีหุ้นในกลุ่ม Value ยังเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อเป็นการป้องกันความผันผวนในช่วงที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรมีการขยับขึ้นเร็ว โดยในแง่การจัดสรรการลงทุน SCB CIO ประเมินว่ากลุ่ม Developed Markets มีการฟื้นตัวของเศรษฐกิจได้ดี หรือหดตัวน้อยในช่วงวิกฤต ทำให้มีการฟื้นตัวของกำไร และความสามารถในการทำกำไรในระยะข้างหน้าของบริษัทจดทะเบียนได้ดีกว่าตามไปด้วย ทั้งนี้ในช่วงที่ภาวะตลาดผันผวน นับเป็นโอกาสที่ดีในการเข้าสะสมหุ้นกลุ่มสหรัฐและยุโรป โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่ม Quality Growth ที่ยังมีผลประกอบการเติบโตอย่างต่อเนื่อง และนอกจากนี้หุ้นญี่ปุ่นก็มีความน่าสนใจ จากแนวโน้มการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลใหม่ และราคาหุ้นไม่แพงเมื่อเทียบกับตลาดพัฒนาแล้วอื่นๆ ส่วนการลงทุนในจีน SCB CIO ยังคงมุมมองตลาดหุ้น A-share ที่ Neutral จากนโยบายมุ่งเน้นเติบโตจากภายในประเทศของจีน เช่น นโยบาย Dual Circulation และ Common Prosperity และคงมุมมองตลาดหุ้นจีน H share ที่ slightly negative เนื่องจากมีความเสี่ยงด้านกฎเกณฑ์ของรัฐ ที่มีแนวโน้มยืดเยื้ออยู่ค่อนข้างมาก ทางด้านตลาดหุ้นอาเซียน เวียดนามยังคงน่าสนใจอย่างต่อเนื่อง แม้เศรษฐกิจและผลประกอบการจะชะลอลงในช่วงไตรมาสที่ 3 ปี 2021 แต่ตลาดหุ้นได้สะท้อนการรับรู้ไปบ้างแล้ว โดยในระยะข้างหน้า น่าจะมีการฟื้นตัวได้ของภาคการส่งออก ตามเศรษฐกิจโลก และความคืบหน้าในการนำเข้า และฉีดวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงต่อสายพันธุ์เดลต้า ทำให้การเปิดเมืองและกิจกรรมทางเศรษฐกิจทยอยกลับมาได้ ส่วนตลาดหุ้นไทยมองเป็น slightly negative จากแนวโน้มการฟื้นตัวของกำไรที่เสี่ยงถูกปรับลดลง และความตึงตัวของ valuation เมื่อเทียบกับตลาดอาเซียนอื่น ด้านราคาน้ำมัน ปรับมุมมองเป็น neutral จากการฟื้นตัวของอุปสงค์น้ำมัน ซึ่งได้อานิสงส์จากการเปิดเมือง และแนวโน้มการเดินทางระหว่างประเทศของประเทศพัฒนาแล้วดีขึ้น รวมถึงการหันมาใช้น้ำมันมากขึ้น ทดแทนก๊าซธรรมชาติที่มีราคาสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีมุมมอง slightly negative สำหรับทองคำที่จะได้รับผลกระทบจาก QE tapering และอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรที่มีแนวโน้มสูงขึ้น ทางด้านนายสรชัย ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารฝ่าย SCB Chief Investment Office หรือ CIO ธนาคารไทยพาณิชย์ กล่าวว่ามองว่ามี 3 กลุ่มธุรกิจที่น่าสนใจ ที่มาพร้อมการเติบโตของอุตสาหกรรมแห่งอนาคต ได้แก่ 1. ธุรกิจเทคโนโลยีการเงิน หรือ FinTech จากกระแสเทคโนโลยีการเงิน Financial Technology ที่กำลังทวีความสำคัญขึ้นในทุกองค์กรทั่วโลก และกระแส Digital Transformation ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่ถูกเร่งกระบวนการขึ้นหลังเกิดการระบาดครั้งใหญ่ของโควิด-19 และเทรนด์การลงทุนใน FinTech กำลังเป็นที่นิยมมากขึ้นทั่วโลก ทำให้กระแสการลงทุนในบริษัท FinTech ใน Centralized และ Decentralized Finance เติบโตอย่างรวดเร็ว โดย SCB CIO มองว่าการขยายตัวของกระแส FinTech ที่ครอบคลุมและต่อยอดออกไปในหลายอุตสาหกรรม และการมาถึงของ Decentralized Finance การขยายตัวของบริษัทแพลตฟอร์มระดับโลกเข้าสู่ธุรกิจการเงิน พฤติกรรมของผู้บริโภคหลังโควิด รวมถึงกฎระเบียบข้อบังคับที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว จะทำให้รูปแบบธุรกิจการเงินเปลี่ยนแปลงอย่างมากจากในอดีต และเปิดโอกาสการลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับฟินเทคและบล็อกเชนได้อย่างมาก 2. ธุรกิจด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ หรือ Cyber Security และ 3. ธุรกิจพลังงานหมุนเวียนและรถยนต์ไฟฟ้าและการกักเก็บพลังงาน จากกระแสการลดภาวะโลกร้อนสู่การใช้รถยนต์ไฟฟ้าแทนเครื่องยนต์สันดาปเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และนโยบายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ทั่วโลก รวมถึงแนวทางการพัฒนาพลังงานทางเลือก และพลังงานหมุนเวียนที่ยั่งยืนแทนการใช้พลังงานจากน้ำมันและถ่านหินอีกด้วย สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ